สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่วัดเชิงท่า วันนี้ผมจะพาทุกคนมารู้จักกับวัดแห่งนี้ ว่าภายในวัดแห่งนี้มีอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง เราไปดูกันเลย
วัดเชิงท่าตั้งอยู่ริมแม่น้ำลพบุรี ตำบลท่าหิน อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี มีเนื้อที่ประมาณ 13 ไร่ ก่อตั้งวัดเมื่อพุทธศักราช 2300 โดยพื้นที่ของวัดเชิงท่าตั้งขวางหน้าพระราชวังนารายณ์ราชนิเวศน์ ด้านที่หันหน้าสู่แม่น้ำลพบุรีเกือบครึ่งด้าน สันนิษฐานว่าวัดเชิงท่าน่าจะสร้างก่อนพระราชวัง พระอุโบสถของวัดเชิงท่าหันไปทางด้านทิศเหนือ จึงเชื่อว่าเป็นธรรมเนียมของชาวมอญในอดีต
ครับในส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นศาลาโวทานธรรมสภานะครับ ก็เดี๋ยวเราจะพาไปชมบรรยากาศข้างในกันเลยครับ
ศาลาโวทานธรรมสภา เป็นอาคารไม้ใต้ถุนสูง สร้างเมื่อพ.ศ. 2464 เพื่อใช้เป็นโรงเรียนในการสอนธรรมะของจังหวัดลพบุรี
ครับในส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์หอโสภณศิลป์นะครับ
พิพิธภัณฑ์นี้สร้างขึ้นเมื่อพ.ศ. 2540 เพื่อรวบรวมโบราณวัตถุในการจัดแสดง ทางนี้นะคะคือทางด้านในของศาลาพระชัยพุทธมหานาคค่ะ ด้านนี้นะคะจะเป็นศาลพระนางจามเทวี พระนางจามเทวีเป็นสตรีปรากฏพระนามในเอกสารต่างๆ ทรงเป็นปฐมกษัตริย์แห่งอาณาจักรหริภุญชัย เป็นอาณาจักรโบราณในภาคเหนือของประเทศไทยในปัจจุบัน
ครับสถานที่ตรงนี้นะครับที่วัดกำลังจะสร้างก็คือเรือพระนางจามเทวีนะครับขึ้นที่ท่าน้ำวัดเชิงท่าเมื่อพุทธศักราช 1190 ครับเป็นพระราชธิดาของเมืองละโวครับ
นี่นะครับ ทางด้านซ้ายมือของผมก็จะเป็นคาเฟ่ริมท่านะครับ ครับทางวัดก็สามารถที่จะซื้ออาหารปลาแล้วก็ไปให้อาหารปลาได้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปให้อาหารปลากันเลยนะครับ
คุณลุงคะขอสอบถามได้ไหมคะว่าทางวัดมีจะบูรณะอะไรบ้างตอนนี้
มันก็มีนะ บูรณะนู่นนะ ศาลา หลังหอเป็นหอพระดูนะที่มุงหลังคาใหม่ แต่ยังไม่เสร็จ กำลังจะนี่ไงหาเงินปูกระเบื้อง
และทางวัดมีคนมาร่วมทำบุญเยอะไหมคะช่วง
เยอะลูก มากันเรื่อยๆ แต่ที่วัดนี่ดีกว่าวัดอื่น วัดอื่นเขาเงียบที่วัดนี่คนทำบุญเยอะเนี่ย ถ้ายิ่งเสาร์อาทิตย์ คนเยอะ
คนมากราบไหว้เยอะนะคะ
ใช่มาไหว้ กำลังสร้างมันมาจามเห็นยัง
อืมเห็นแล้วค่ะ แล้วก็มีรับบริจาคด้วยใช่ไหมคะ
ใช่รับบริจาค เพราะเดี๋ยวเห็นว่าอาจารย์แห้วเขาจะมาดูหมอเนี่ยยังไม่รู้เมื่อไหร่นะ เขาจะมาเปิดดูหมอเงินสร้างเรือเนี่ย
ก็ตอนนี้ก็สร้างเรื่อยๆ
สร้างไปเรื่อยๆ
ที่เคยทำเหมือนแต่ก่อนใช่ไหมคะที่เป็นแพน้ำ
นั่นของเทศบาลนะมันผุแล้วมันจมแล้ว เทศบาลก็รื้อไปแล้ว เดี๋ยวนี้ พอเทบันไดเสร็จแล้ววัดก็จะสร้างต่อ สร้างไปทางน้ำเลย ทำเป็นแพเดียว
แพใหญ่เลย
แพใหญ่
ครับวัดเชิงท่าแห่งนี้ก็เป็นสถานที่สำคัญแห่งหนึ่งของลพบุรี แล้วก็มีคนมาทำบุญแล้วก็ให้อาหารปลาเป็นจำนวนมากครับ
ครับทางนี้นะครับ ทางวัดกำลังก่อสร้างและบูรณะนะครับ ก็อยากเชิญชวนทุกคนนะครับ ให้มาร่วมทำบุญกันเยอะๆนะครับ
สุดท้ายนี้นะคะ ขอฝากทุกคนให้ร่วมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ก่อนค่ะทุกคน เรามีบุญมาบอกต่อ ขอเชิญร่วมบุญสร้างอนุสรณ์สถานเรือพระนางจามเทวี ตามเลขบัญชีนี้เลยค่ะ และขอเชิญร่วมทำบุญ บูรณปฏิสังขรณ์หอสวดมนต์ของวัดเชิงท่าตามเลขบัญชีนี้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ